เราจะมาเตรียมส่วนประกอบกันก่อนนะคะ ก็จะมีตั้งน้ำไว้นะคะ ใส่ในกระทะประมาณหนึ่งลิตรนะคะ หมูหมักพร้อมนะคะ อันนี้หมูหมักที่เมื่อกี้มีไข่หนึ่งฟอง แล้วก็ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ แล้วก็หมักรวมกันนะคะ ทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมง เตรียมพร้อมนะคะ ก็จะมีตัวแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็เส้น แอนใช้เส้นตัวนี้แทนเส้นหมี่นะคะ ซีอิ๊ว ซีอิ๊วหัวเขียว แล้วก็ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็ตัวซอสถั่วนี่นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ เดี๋ยวใส่ส่วนประกอบเท่าไหร่เดี๋ยวมาชมกันค่ะ นี่ค่ะกลับมาแล้วนะคะ กลับมาจากการไปปั่นจักรยานที่ทะเลนะคะ หลังจากหมักหมูทิ้งไว้ ก็เข้าตลาดนะคะ ตลาดนัดตรงทะเลนะคะ ก็จะซื้อเห็ดหอมมา เดี๋ยวทำการหั่นเห็ดหอม ส่วนผักคะน้าไม่มีแอนจะใช้ผักกวางตุ้งนะคะ ที่มีอยู่ที่บ้านทำการหั่นรอไว้นะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ตั้งน้ำนะคะ ในกระทะไว้หนึ่งลิตรนะคะ ก็ตั้งน้ำรอเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวแอนทำการใส่เวลาเดือดแล้วทำการใส่ตัวเครื่องปรุงแล้วก็ตัวหมูลงไปรอสักครู่นะคะ รอน้ำเดือดแป๊บนึงทำการหั่นก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหอมค่ะ หั่นไว้สำหรับใส่ในตัวของราดหน้านะคะ น้ำราดหน้านะคะ อันทำการหั่นรอไว้ แล้วก็จะทำการหั่นรอตัวผักกวางตุ้ง ซึ่งเราไม่มีผักคะน้านะคะ ทำการหั่นรอไว้ค่ะโอเค เอาแค่สอง เอาเห็ดหอมแค่สองลูกก็พอสำหรับครอบครัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีหั่นนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ อ่า หั่นรอไว้นะคะสำหรับใส่ในตัวน้ำราดหน้านะคะ โอเค บางคนก็บอกว่าให้เอาไปต้มให้สุกก่อนแล้วก็ไปผัดมันจะได้กรอบๆแต่ไม่เป็นไร อันนี้เอาแบบง่ายๆ เพราะว่ามันไม่ใช่ผักคะน้าไงมันก็ไม่กรอบเนาะ โอเค หั่นรอไว้ค่ะ หั่นรอไว้นะคะ เดี๋ยวน้ำเดือดทำการใส่หมูนะคะ เพราะแอนหมักไว้แล้วเกินหนึ่งชั่วโมงด้วย เพราะว่ากลับมาจากทะเลนะคะ โอเค เดี๋ยวไปชมกันค่ะกับแม่บ้านจำเป็นนะคะ เก่งได้ที่เมืองนอกค่ะ ตามสูตรเขาบอกว่าหลังจากนั้นมาน้ำเดือดก็ใส่หมูลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตัวเต้าเจี้ยวเนี่ยสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหัวเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายนะคะสองช้อนชานะคะ แล้วก็ตัวแป้งข้าวโพดเนี่ยเขาบอกว่าทำรอไว้เลยนะคะ ก็คือแป้งข้าวโพดเนี่ยหนึ่งช้อนชาเอ่อหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามสูตร อ่า แล้วก็เอาไป ใช้น้ำร้อนเนี่ยทำการ คนผสมนะคะแล้วหลังจากนั้นมาน้ำเดือดทำอะไรใส่แล้วเนี่ยค่อยใส่ตัวตัวแป้งข้าวโพดลงไปเพื่อทำให้ตัวน้ำน้ำเนี่ยมันเหนียวนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปชมกันนะคะน้ำยังไม่เดือดค่ะรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวอันนี้อันจะลวกน้ำร้อนไว้แล้วก็ทำการคนผสมรอทิ้งไว้ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะอันทำการใส่หมูลงไปก่อนนะคะเพื่อให้สุก หลังจากนั้นตามลำดับนะคะจะใส่ตัวนี้นะคะซอสตัวนี้นะคะซอสเอ่อซอสถั่วเหลืองนะคะสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำนะคะเอ่อหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วตาหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ฝาเขียวเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะทุกอย่างอย่างละหนึ่งนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายเนี่ยสองช้อนชานะคะเดี๋ยวอันทำการใส่นะคะลงไปตามที่แจ้งนะคะ เหลืองสองช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ตามด้วยนี่นะคะอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ บอกผิดเขาบอกน้ำตาลทรายอ่ะใช้ช้อนชานะคะสองช้อนชานะคะ ช้อนชาแล้วก็อันทำการใส่เห็ดแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดทีหลังนะคะ โอเคทำการใส่เห็ดหอมลงไปก่อนนะคะเพราะว่ากว่าจะสุกนะคะ ลูกชายหิวแล้วนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะคนเก่งนี่ใส่พริกไทยลงมานิดนึงนะคะจะทำหอมนะคะ ข้าวโพดอันก็จะใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็ทำการคนผสมก่อนที่จะนำลงใส่ในกระทะนะคะ คนผสมค่ะ ใส่น้ำแป้งข้าวโพดลงไปนะคะทำการคนผสม ต้มให้เปื่อยนิดนึงแล้วอันทำการใส่ผักแล้วก็เดี๋ยวอันจะต้มตัวเส้นนะคะต่างหากสำหรับเป็น เส้นทานทานเส้นหมี่ทานกับราดหน้าค่ะ เราต้มนานๆให้มันเปื่อยๆหมูก่อนนะคะและใส่ผักทีหลังค่ะ น้ำกำลังเริ่มเดือดนะคะอันก็ทำการใส่ผักลงไปเลยนะคะ แทนผักคะน้านะคะ ส่วนหม้อนี้ตั้งน้ำรอถ้าเดือดก็จะใส่ตัวเส้นนูเดิลค่ะ นูเดิลเตรียมรอนี่ แทนเส้นหมี่นะคะ ช่วงนี้ระหว่างรอน้ำเดือด ทำการใส่เส้นลงไปนะคะแล้วก็ถ้าเส้นเดือดปุ๊บก็จะทำการจัดจานเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟค่ะเส้นเริ่มได้แล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเสิร์ฟเลยค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วนะคะราดหน้านะคะราดหน้า หมูหมักนะคะ เรียบร้อยจากสูตรนะคะไปรับทานกัน Bon appétit ค่ะ ก้อยนี่โหน้องอองกินว้าว